มันไม่ได้แปลก นะในแง่ของการไม่ได้รับการเชิญบางเรื่องเราดีใจด้วยซ้ำไปไม่ต้องเชิญเราบ่อยครั้งถ้าไม่เชิญเราก็บอกว่าดีแล้วถ้าถ้าเชิญเราก็จะต้องพิจารณาว่าจะไปหรือไม่ไปมันเป็นดาบสองคมในในหลายๆกรณีด้วยกันเช่นกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีคำชมไม่มีคำเชิญแล้วเราจะต้อง กระทืบเท้าด้วยความเสียใจหรืออะไรไม่ไม่ใช่เป็นเช่นนั้น
สิ่งที่ท่านทำมาวันนี้เนี่ย ท่านได้คิดหรือไม่ว่า ท่านกำลัง บ่อนทำลาย ท่าทีของประชาคมโลก ใช้คำว่าบ่อนทำลายนะ ท่านบ่อนทำลายท่าทีของ อาเซียนก่อน แล้วก็บ่อนทำลายท่าทีของ ยู เอ็น และประชาคมโลก ทำไมบอกว่าบ่อนทำลายเพราะทิศทางขององค์กรเหล่านี้ ไปในทางตรงกันข้าม เขาไม่ยอมรับไม่รับรองแล้วก็ไม่คบ แล้วไม่มามาก็ส่งอีกระดับหนึ่งแต่เราไปตรงกันข้าม นี่คำถามว่าท่านได้คิดหรือไม่ว่าท่านกำลังบ่อนทำลายท่าทีของประชาคมโลก และ ความเสียหายที่เกิด ภาพลักษณ์ของประเทศที่เสีย ท่านจะมีวิธีแก้ไขเยียวยาอย่างไร เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ไอ เอ ก็เข้าพบ นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบ ไปอะไร เรื่องอะไรนี่เราก็วิตกว่ามันจะกระทบ กับประเทศชาติหรือเปล่าและท้ายที่สุด เป็นข่าวเมื่อวานนี้เองครับ การประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตย ที่สหรัฐอเมริกาเป็นคนจัดซึ่งจะมีขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ เขาเชิญทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบประเทศ ไม่มีชื่อประเทศไทยครับ เขาไม่เชิญประเทศไทยครับ นี่คือความเสียหายในภาพลักษณ์ของประเทศเกียรติภูมิของประเทศ ระดับความเป็นประชาธิปไตยมันคือสินทรัพย์ของประเทศนะ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย การที่เขาไม่เชิญเราเข้าร่วมประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย เราก็คิดได้ว่าเพราะท่าทีของเราที่ไปสวนทางกับประชาคมโลกหรือเปล่า
ส่วนเรื่องการเชิญไป ไปประชุมอะไรที่ที่พูดนั่นนะการ การประชุมดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆนะเป็นเรื่องของการเมืองที่จะต้องการเล่นงานกันและกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนอาเซียนทั้งหลายเนี่ยได้รับเชิญไม่มีหรอกนะครับนะบางประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะมีการเลือกตั้งเขาก็ไม่ได้รับเชิญด้วยคือเพื่อนของเรานะฮะ นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลก นะในแง่ของการไม่ได้รับการเชิญนะบางเรื่องเราดีใจด้วยซ้ำไปไม่ต้องไม่ต้องเชิญเรานะบ่อยครั้งนะ ถ้าไม่เชิญเราก็บอกว่าดีแล้วนะถ้าถ้าเชิญเราก็จะต้องพิจารณาว่าจะไปหรือไม่ไปนะเพราะมันเป็นดาบสองคมในในหลายๆกรณีด้วยกันเช่นกันนะไม่ใช่ว่า ไม่มีคำชมไม่มีคำเชิญแล้วเราจะต้องต้อง ต้องต้องตื่น กระทืบเท้าด้วยความเสียใจหรืออะไรไม่ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นในโลกแห่งความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะหรือจะมีความเชิญแล้วเราต้องลิงโลดที่จะไปก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นด้วยเช่นกันนะฮะความเป็นจริงของชีวิตโดยเฉพาะด้านต่างประเทศมันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเชิญผมมานะฮะหรือเรานัดทานข้าวก็ได้อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะอีกอีกหลายหลายมุมด้วยกันขอบคุณครับ